บ่ได้มาลักเด้ออันนี้มันคลองสาธารณะเดินเข้าไปดู <laughs> กุฏิพระเต็มครับ <laughs> ผึ้งวัดออกมาดักอีกฝั่งแล้วมันข้ามนะครับ น่าจะลงไปพูดเหรอครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งเมยอีกแล้ว เดินไกล
แล้วเราจะให้ไปด้วยกัน
<laughs> เป็นแปลนเถอะบอกไปเป็นแปลนยังมุ่นมุ่นอยู่ไปเฮ็ดนะเบิ่งไหมพี่น้อง <laughs> โอ้นั่นเด้เพิ่งอ่ะนี่ครับพี่น้องเพิ่งใหญ่อยู่ปลากิโลอยู่ออกมาที่จอดเขาเนี่ยเอาละอานาเพิ่งนี่ผมเป็นตาเอาไปเบิดเลยนะครับเพราะมันแก่เนาะอาจจะเป็นรอบสามรอบสี่ไปแล้วนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสู่ผู้สู่คนเลยกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกและพานต้นนะครับมือนี้ทีมงานหมานเหล็กในเออเออก็มานำผึ้งคือเก่านะครับก็บ่ได้ถ่ายนะครับขึ้นขึ้นไปก่อนไหมพอดีเห็นโตมันกินดอกจานอยู่ข้างหนทางนะครับก็เลยพากันเลาะเข้ามามันบินเข้ามาป่านี่เลยนะครับก็เลยมุ่นมาดูเผื่อว่าสิพอนะครับถ้าบ่พอกะ
โอ้ปืนผมครับ
ค่อยไปหามิมกันต่อเด้อมันเป็นคลองนะครับแล้วก็มีสวนเขาบ่ได้มาลักเด้ออันนี้มันคลองสาธารณะนะเดี๋ยวไปลุ้นว่าเฮาสิพอบ่นะครับผึ้งนะครับเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องถ้าบ่ได้ผึ้งเฮาก็ไปหามิมตามสไตล์นะครับเมื่อวานนี้โอ้อยากฮ้องให้ไหมนำอยู่เครื่องมือครับทางตอนนี้เองไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันน่าจะอยู่โซนทางนู้นเลยครับหวังว่าสิเห็นไปสรุปว่ารังแรกบ่ได้แดกเลยครับพี่น้องครับบินขึ้นจากนี่เนาะครับเดินเข้าไปดู <laughs> กุฏิพระเต็มครับ <laughs> ผึ้งวัดไปครับไปหาทางใหม่เนาะหวังว่าสิได้มิมนะครับแล้วก็บอสั้นกับฟุกผึ้งอีกโอ้เสียงพี่น้องไปหลังจากไปหาผึ้งวัดมาเด้อพี่น้องก็เลาะมาเรื่อยกับพานต้นนะครับผมว่ามันสิเที่ยงแล้วแหละมาพอต้นดอกผูนะครับใบบัทันหล่นจะมีตัวเดี๋ยวดูกันก่อนอยู่เสครับมันอยู่ข้างทางนี่ดิ
จากเร็วไปจังหวัด
พานต้นบอกว่าสักข้างทางนี่ซั่นว่าเดี๋ยวลุ้นกันว่าทางนี้เฮาสิได้บ่นะพี่น้อง <laughs> เบิ่งก่อนครับหลังจากเบิ่งโตแล้วพี่น้องพานต้นเห็นเนาะครับผมบ่เห็น <laughs> ลงไปนี่เด้อลงไปนี่ซั่นวะเดี๋ยวนำไปเบิ่งกันครับพี่น้องสิเป็นผึ้งใหม่ผึ้งแก่ผึ้งเก่ามีน้ำมีท่าให้เฮาบ่นะครับไปไปลุ้นกันเลยเป็นไปตามคาดเด้อพี่น้องผึ้งบ่ได้อยู่ในนี้นะครับออกมาดักอีกฝั่งแล้วมันข้ามนะครับน่าจะลงไปพูดเหรอครับเดี๋ยวนำไปเบิ่งเมยอีกแล้วเดินไกล
แล้วเราจะให้ไปด้วยกัน
<laughs> มุ่นบัวบาบัวมามาอยู่นี่ละไอ้สุด
มีครับ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ถือหมามุ้ยนะครับบักตำเยคันเบิดคืนต้นวะ
บ่ได้หลับเป็นนอนเกาเหมือนเพื่อนเนาะ
ไปพี่น้องโกโก้ อากาศโคตรฮ้อนนะพี่น้องตามผึ้งมาผมย่านห่างท่อนี้อยู่นะครับ แต่พูดเลยครับ ของแท้กำลังมาแล้ว พายุฤดูร้อน
ร้อนอบอ้าว
พาไปมุ่งเป็นแปลนเนี่ยพันต้นมันสิคันว่ะ เห็นมันขึ้นมาอย่างนี้แหละนะครับ น่าสิเมียนนะเป็นแปลนเถอะ บอกไปเป็นแปลนมุ่นมุ่นอยู่ไปเลยนะเบิ่งไหมพี่น้อง เพี่ยมันแปลนนะ พูดนะ เออ <laughs> แปลนสั้นว่ะ โอ้นั่นเด้ เพิ่งไง พูดอ่ะต้นปอสายอีหลีว่ะ
โอ้ เอาไปไหน
ข้างหน้านี่เด้อพี่น้อง โล่งๆเลย แดงจึงขึงเลยวะ โอ้เสียดายขาตั้งกล้องเถอะปะนะนกคุ้มนกคุ้ม โอ้ขึ้นขาวออกล่างนี่สิคักอยู่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เพิง ใหญ่อยู่ ฟ้ากิโลอยู่
นี่แล้ว
เป็นไงครับ พอแล้ว
ดูดิแล้ว
อีกหางนั้นน่าจะอยู่ หลังบ้านเขาตรงต้นภูนะครับก็ ปไปดีกว่านะครับ
วันน้ำชุ่มสดๆเลย
ว้าวอย่าแตกใส่ผมเด้อ โอเคอยู่ครับเห็นแล้ว ทำครบไป จัด มาพี่น้องเดี๋ยวลุยกันนะครับอ่า อีกกล้องอาจจะมืดแดดด้วยครับเพราะว่า แสงมันลงมาพอดีเนาะ เราต้องรีบครับพี่น้องครับ มาแล้วยังใหญ่เลย พายุ ฤดูร้อน <laughs> นะครับ บอกว่าเพิ่งสิหังเล็กหังใหญ่แค่ไหน
โอ้ยผมมีคันอีกสักทีเลย
เพื่อนก็เฮ็ด
พูดอ่ะ
ครบอันใหญ่เห็นแล้วผมเห็นแล้วเอา
โอ้คันเลยวะ
อย่างสากซื้อคันดิ ไม่ ป่าเขาบนนะ ไม่นาเขาบนนะ ฮะ พี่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 เออไปอยู่ตรงพุ่น แมนนั่นแหละ เฮ็ดจังไดมามีดอะ ถึกแล้วติ ถึกถึกเพิ่งหรือเพิ่งแตกออกมาตอดเฮาเนี่ย เอาละ อานา
มีน้ำ โอ้โหผมสุดยอดวันนี้
ครบได้ดิ
ครบได้
นะมีน้ำหมดแล้วพันต้น
มีแล้ว น้ำฝนนะ อ่าน้ำเยอะจริงๆ
โอ้น้ำแทบบ่มีครับพี่น้องเป็นแต่เอาบุญเนี่ยพันต้น
เนี่ย เนี่ย
เอาแต่ทางหลังเนาะ
มา
พันต้นแล้วมาตัดอ่ะ
กล้อง อ่ะอ่ะ
โอ้มีน้ำอยู่หน่อยนึง มีน้ำหน่อยนึง
นี่บักตำเย่มาเนี่ย
ผมมีเอาขึ้นไปตัดตรงนั้น
โอ้ผมมีอยู่ท่านมา พูดอ่ะ
เฮ้
พูดอ่ะ
แม่นเบิดติ ตรงนี้บ่มีดอก เอาตัดตัดตัด มีน้ำอยู่หน่อยนึง หันไปทางพุ่นเลยเออโอเค
เดี๋ยว
บ่มี
<laughs>
ถ้ามีกับคันเท่าไหร่เว้ย
เฮ้ยบักคันไหนกู
เพี้ยเพี้ยเอาแต่ตรงนี้ก็พอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ก็แก่เนี่ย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 
เงือดไหลเงือดไหล นี่ครับ เยอะจริงๆ
หายใจบ่ออก
น้ำ
อ่ะตัดเอารถน้ำมา บ่มีน้ำโอ้มีอยู่หน่อยหนึ่งครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่งนี่บ่เป็นตา เอาไปเบิดเลยนะครับเพราะมันแก่เนาะ อาจจะเป็นรอบสามรอบสี่ไปแล้วนะครับ
อืม
หน่อยหนึ่ง
มาเดียว
อ่ะแม่นเอาไปแถมโอ้โอ้ใส่ถุงเร็ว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 
ใส่น้ำกันนี้เนาะ
ใส่เคียง ใส่เคียงใส่น้ำกันนั่นแหละ เออ เสร็จละ อ๋อกล้องผมเป็นยังไง โอเคพี่น้อง คลิปนี้อาจจะ สั้นๆแค่นี้เด้อครับต้องไปแล้วนะครับอาจจะต้องกลับบ้านนะครับอันนั้นบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ได้ไปหน่อยหนึ่ง <laughs> ค่าน้ำมันก็ได้บุบ <laughs> ฝนสีมาแล้วนะครับมื้อนี้กะ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ข้าวโพดมันนอนว่ะ ฝนตกฝนตกพี่น้อง ฝนตกโคตรแหงเลยครับ <laughs> โอ้ดีสามาทันนะครับฝนนะครับ ดูครับต้นไม้หักเลย ดูนะต้นยูคาด้วยครับคุณ อันนี้เพื่อนกำลังถางออกนะครับ โอ้ล้มเลยนะครับต้นไม้ โอ้ คักๆเลยครับฝนฝน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะพี่น้องฝนตกจะเดี๋ยวดอกไม้ก็สิแตกนะครับ อาจจะได้ น้ำผึ้งหลายกว่าเก่านะครับเพราะว่าดอกไม้มันบานนะครับฝนตกใส่มันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับโอ้ยปล่อยมือ